แนะนำเลยนะ ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นของฟ้านะคะ ไคโตซานสับไคโตซานของทางร้านเรานะ ตัวนี้โปรโมชั่นหนึ่งขวดสามร้อยเก้าสิบบาทนะ ราคาปกติสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะสองขวดจะเหลือสองร้อยแปดสิบบาทค่ะสองร้อยแปดสิบบาท ส่วนพี่ๆที่ซื้อเป็นประจำนะ เดี๋ยวน้องกดโค้ดลดให้นะคะ สักครู่นะ พี่ๆที่ซื้อเป็นประจำนะคะ มีโปรสามขวดกับโปรหกขวด อันนี้คุ้มสุดเลยสามขวด หนึ่งพัน บาทค่ะสามขวด หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่ๆที่ซื้อใช้เป็นประจำอยู่แล้ว แนะนำเป็นตัวหกขวดนะคะหกขวดจะเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ ยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูกนะ ตัวฝาเหลืองตัวนี้ ซื้อเยอะใช้ไม่ทันจะหมดอายุไหม ตัวนี้ถ้ายังไม่เปิดฝานะคะ อยู่ได้ ห้าถึงเจ็ด ปีเลยนะ ห้าถึงเจ็ด ปี แต่ถ้าเปิดฝาแล้วนะคะ ควรใช้ให้หมดภายใน หก เดือนเนาะ ปกติ หนึ่ง เดือนก็จะใช้ใช้หมดกันอยู่แล้วนะคะ ฟ้าของเราตัวนี้ขายดีนะ เดี๋ยว